เซ้ฮายจากท้ายสบายดีคุณจ้าเมือน,นี้ก็จะพาออกมานอกบ้านในนึงมาเปิดหูเปิดตากันนะจ้าบอได้ไปใสใ่ไกลเลยจ้าอยู่ใก,ใกล้บ้านเฮาเองนี่จ้าสี่สิบสามกาเดนจ้าอยู่ใกล้บ้านลาะนอะแต่ว่าหากเขาเคยมาครั้งแรกเลยพี่สาวมันโซโทรมาแบบว่าสายตรงด่วนทางน้องสาวก,กับบลอซ่าเลยจ้าจาับกุญแจแล้วก็เลนแปดออกมาเลยนะนะในระหว่างที่ว่าเดินทางไปหาพี่สาวเฮากบ่ฮูเราเพิ่อนยูตูบใดเดินไปเรื่อยเลยจ้าเพราะว่ามันซอกบ่ยากมันจะเป็นทางซื่อไปเลยจ้า และระวังนั่นเองเขาจะขับพาทุกคนมาชมวิวชมอย่างเราเป็นตูบอยู่บนน้ำาน้วก็มีจ้าแล้วก็ตูแบแปะว่าอยู่ถึงบุกก็มีถึงน้ำก็มีนจ้าเป็นแคมป์บนนังของพนักงานจ้าแล้วก็จะมีบนไฮฮูปนะ43กาเดนอาอารอารลงวอมและอันนี้มันห้องน้ำแต่จ้าเกือบเกื آ, อบเกือบอายางมาทางนี้จ้าหยางไปทางใดไรก็เจอตู้ยิบ ตกกระตุ่นทุกบอลเลยแต่วางฮอากับบอดเดลินจ้าตอนนี้ยังไม่เห็นพี่สาวเธอเป็นอยู่ใส่กันหนะ้าอกอนซอกอน,กอนเอ๊ะเห็นเกือบลังหน้าตัวให่ๆ่ๆคือคือแทวาแน่แนเห็นแล้วจ้าเมื่อแถวนี้เกือบเอ้คอยไหญง่กันมูเนอะโอ้และแล้วก็มาฮอจุดหมายปลายทางจากทีขัานสบายทีจ้าแนนตีน่ะนนิทีนี่สิผัดเียขั้ขน ่น้องก็เอือยเป็นกระยอกกันแบบนี้เป็นปกติจ้าระวังนันเองกับสวนกันยกแต่ซันกินเบียรปไปไ์ไรกับคอเป็นน้ำเปล่าหูซึกว่าขอก็อยากแหบก็อยากเนอะเออก็เลยว่ายกมึดเลยซานเนาะมึดแก้วมดแก้ว,กวเอาอีกแล้วสวนกันยกอีกแล้วน้ำหนักบลงหาลูวันนี้ไม่จะไปใส่เพราะว่าเที่ยวเข้าห้องน้ำและต่อมาก็ถึงเวลาเลือกเมนูกินข้าวจ้าเพราะทางเขากินอย่างก็ะหูซึกว่าอยากยากระมูนาะมาแต่มีกากกัจงเสีแหละ ทางพิศาพอนัดเลือกางกรักษาได้เดี๋ยวกูเลือกให้เพินวกและนางกับพิพากษาเมนูตะลายงพรอมราคาให้ฟังคุณไปน้ำลดเผาดูกะรู้น่าจะน,น,น,น่าสิสาบน่าจะน่าสิบอลเราต้องฟังหลาย ฟังเมนูเดียวแล้วพอจบยก,กย่างเดียวจ้าพี่สาวและสิ่งที่ว่าได้มาก็คือข้าวผัดจ้าพี่สาวัน้อยองสเลมาติเมกาก,า,ากินเอียงไปงากรมู่ซิมไปคําแรกตามด้วยหมักแต่งโอ้โหแซ่บเฟิจ้าและแล้วก็มีบางคนที่ว่าพันเห็นเอาายคิบกินและนางกบับบรรยายให้ฟังว่าถ้ากน<ล>ินแบบนี้ค่อยเบิร์กไอยิ่งอร่อยอนางมันก็ว่าเพิินอืเลิศจ้านางเมาแหงนางกับใบไปเลยนางนางบรรยายมอกินแล้ว ถึงเวลาที่เราจะต้องมาถ่ายรูปถ่ายคลิปจ้ะตอนนี้เราก็ใส่พี่สาวถ่ายคลิปให้ก่อนจ้าแล้วทุกคนทาเบิ้งตอนนางขี่เด้อทุกคนนี่แหละให้คุณเมาถ่ายคลิปถ่ายรูปให้มหันก็าเป็นประมาณนี้นะจ๊ะมามาทาเบิ้งคลิปนางกันแต่แล้วแต่แล้วแต่แล้ว,ลวสร้างน้ำก็ขึ้นบกบรรยากาศสะิแ <c oughs> แล้วสร้างน้ำก็ปวดเกือบ <c oughs> นไออีวันเด็กไอชื้นนี่เราทุกคนได้กับน้องปฏิโยอกกันประมาณนี้เลยว่าจะเป็นในนอกคลิปแล้วก็นในคลิปแบบว่าจะบ่มีกักบ่มีอย่างก็หยอกกันแบบนี้ตลอดเลยหลังจากที่ว่ามวนซื่นเฮฮาปาร์ตี้ก็ถึงเวลาที่เขาจะต้องเดินทางกลับบ้านแล้วจ้ะแล้แล้วก็จบอีกทีหูภาพที่เขาถ่ายน่วกันหูบแรกผ่านไปก็โอเคอยู่เนาะพี่สาวมันว่าถ่ายหุบจนได้ยังให้เห็นฟาตีด้วยเนาะ มาคนนี้หัวทุกคนเลยเบ่งเตะท้าที่น้องทายเพลนถ้าว่าเออเห็นคลิปเอออยากนดน้องเด้อน้องเฮ็ดยอกก็ซื้อหักมาจึงยอกโม่งามก็มีอยู่เอาหุบคีร้ายมาเฮ็ดยอกเลอจะซื้อและเบ่งนางทายคอยแต่ละอันทุกคนมันกระทะโหกรนะเทเนาะโอเคจ้างามหุบเดียวนี่แหละไปก่อนนะจ้าสำหรับคลิปนี้ผู้ใดมากก็ฝากกดไลค์กดแชซน,น,นจ้าส่งพี่น้องเขาโอเคไปก่อนจ้าบ๊ายบาย